สั่งหยุดตาม พิธา แล้ว บอดี้การ์ดพี่ต้น เจอขุดคดีอ้างเป็นตำรวจ อุ้มรีดทรัพย์ ก้าวไกลสั่ง บอดี้การ์ดพี่ต้น หยุดปฏิบัติหน้าที่ตาม พิธา แล้วเร่งตรวจสอบข้อเท็จจริงหลังถูกขุดประวัติเคยก่อคดีอ้างเป็นตำรวจ อุ้มรีดทรัพย์ วันนี้ 24 ก.ค.นายชัยธวัฒน์ตุลาธนเลขาธิการพรรคก้าวไกลเปิดเผยกรณีนายศรีสุริเยนหรือพี่ต้นบอดี้การ์ดของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลที่ถูกกระแสวิจารณ์ว่าเคยต้องคดีแอบอ้างเป็นตำรวจปราบปรามยาเสพติดอุ้มเจ้าของร้านขายของชำไปรีดทรัพย์โดยนายชัยธวัฒน์ระบุว่าได้สั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่บอดี้การ์ดคนดังกล่าวแล้วจนกว่าจะมีการตรวจสอบข้อเท็จจริงให้ชัดเจนโดยระหว่างนี้ให้บอดี้การ์ดคนอื่นมาปฏิบัติหน้าที่ดูแลนายพิธาทั้งนี้บอดี้การ์ดพี่ต้นตกเป็นกระแสชื่นชมของแฟนคลับนายพิธาที่บอดี้การ์ดพี่ต้นคอยทำงานอยู่กับนายพิธาอยู่ตลอดพร้อมส่งกำลังใจให้บอดี้การ์ดพี่ต้นก่อนจะมีการขุดคุ้ยประวัติบอดี้การ์ดดิรัตก้าพี่ต้นจนพบว่าเคยถูกตำรวจกองปราบปรามจับกุมตัวพร้อมกับพวกรวม3คนกรณีอ้างเป็นตำรวจปราบปรามยาประเสริฐใช้ชื่อว่าผู้กองต้นก่อเหตุอุ้มเหยื่อซึ่งเป็นเจ้าของร้านขายของชำไปทำร้ายร่างกายและปล้นทรัพย์สร้อยคอทองคำสร้อยข้อมือทองคำแหวนทองคำเงินสด 60,000 บาทรวมทรัพย์สินจำนวน 276,800 บาทก่อนปล่อยตัวและข่มขู่ให้ผู้เสียหายโอนเงินให้อีกโดยหัวหน้าชุดจับกุมในขณะนั้นคือพล.ต.ต.สุพิศาลภักดีนฤนาถแกนนำพรรคก้าวไกล